ประจำรายการ
สระเองอเงงอเงิน
นั่นแหละ
มีอำนาจเหลือเกินเงินเอ๋ยเงินตรา
คุณดอนลองร้องได้ไหม
<laughs>
นั่นแหละ
ผมหน้าไม่เหมือนคุณเพลินพรมแดนอีก
ใช่ไหมมันอันนี้เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า ผบ.เหล่าทัพควรจะยืนตรงไหน
ครับ
ผมเพียงแต่บอกว่าให้ยืนบนความเส้นของความถูกต้องก็โอเคแล้ว ประชาชนยอมรับเขามองนะเขามอง
แต่ว่า
ว่า การให้สัมภาษณ์ของผบ.เหล่าทัพแต่ละครั้งแต่ละเรื่องบางที คนก็มองเห็นว่ามึงยืนคร่อมเส้น มึงรออะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ที่เสแดงออกมาอาละวาดหนักแล้วก็แต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ ผมว่าเสแดงเนี่ยเขาฉลาดนะแล้วเขารู้อะไรดีในกองทัพเขาถึงกล้าออกมาพูดแล้วก็แม้รู้แม้กระทั่งนิสัยผบ.ทบ.ด้วยแล้วก็รู้ว่าผบ.ทบ.ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆก็เขาก็ยังบอกอย่างนี้นะเสแดงก็ยังบอกผมนะ ผมยังเคยถามตอนออกรายการผมนะผมถามว่าถามจริงๆอยากเป็นผบ.ทบ.หรือเปล่าเขาบอกอยากเป็นก็ยังมีสิทธิ์เพราะว่าคนปัจจุบันเหลือเวลาไม่กี่เดือนเขาเหลือเวลาเกือบ2 ปีก็จริงมีสิทธิ์ ถ้าเสแดงเป็นผู้บัญชาการทหารบกนี่ผมว่ากองทัพน่าจะเจริญมากกว่านี้นะพลเอกกิติ
ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ย
เจริญไปในทางไหนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เรากำลังพูดถึงว่าเพราะว่าเราทัพควรจะทำไงอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ต้องอยู่บนความถูกต้อง แล้วกองทัพก็จะปฏิบัติในเรื่องถูกต้องเพราะอยู่เป็นหัว
ครับ
อยู่เป็นคนสั่งว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เรื่องนี้ต้องอย่างนี้นะเรื่องนี้ถูกเรื่องนี้อยู่อย่าไปยุ่ง
ครับ ครับ
เรื่องนี้ ทำได้เช่นยกตัวอย่างว่า เมื่อ ขบวนการแดงจะไปยืนด่า กองบัญชาการ กองทัพบกหรืออะไรเนี่ยเพราะเราทัพเอ้ย
ครับ
มันไม่ได้นะอย่างนี้อะไรเนี่ยยกตัวอย่าง
ครับ
มันก็ทำให้ ประชาชนเขามีความมั่นใจต่อในกองทัพอย่างมาก
ครับ นี่เขาไปยืนด่าแบบนั้นเฉยแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเผากองทัพเลยอย่างนี้ ยังเฉยหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ มันก็ ไม่รู้จะตอบยังไงอย่างนั้นนะ
เพราะว่าเขาฝึกนักรบ โดยใช้วิธีการใช้ขวดใช้น้ำมันโซล่าเสือแดงเขาก็ฝึกกันแบบนี้นะ
ก็นั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหม
ครับ
มันไม่ได้ หรอก มันหมายถึงความอ่อนแอของทหารด้วย
ครับ
ของ รัฐบาลด้วย ที่เรากำลังพูดเราพูดถึงกองทัพก็จริงแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องรัฐ เรื่องรัฐะด้วย
แต่ว่าการ การกล่าวโทษการกล่าวหากันในปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเป็นครั้งก่อนฝ่ายตรงข้ามสมัยที่อดีตนายก บางคนก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็บอกว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ที่เคยมีคนถ้าทำแบบนี้ขึ้นมาเขาต่อต้านรัฐบาลแบบนี้เขาหาว่าเป็นขบฏเลยนะ แต่ว่ามาในปัจจุบันรัฐบาลในใจดีเลยไม่ค่อยกล้าตั้ง ข้อกล่าวหาว่าใครจะเป็นขบฏทั้งวิธีการเนี่ยมันรุนแรง
ก็อยากจะเอาคำพูดของ คุณเฉลิมดร.เฉลิมใช่ไหม
ด็อกเตอร์เฉลิมอยู่บำรุง
อยู่บำรุง
ซึ่งอยู่นี่บำรุงจริงๆ
ว่า ความขลาดเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรนะ
ไม่ทราบผมจำไม่ได้
ความกล้า หรือความขลาดเป็นอันตรายอะไรเนี่ย
ครับ
เขาเคยพูดนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราอยากจะคุย กันทีนี้ ทหารนี่ต้องมองความจริง ที่เราพูดทั้งหมดตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่เริ่มคุณดอนจัดรายการนี้เราเอาความจริงมาพูดทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
ต้องมองความจริง
ครับ
ท่ามกลางความจริง
ครับ ต้องการความจริง
แล้ว เราจึงพบความจริง
ครับ
เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทหารจะต้อง พูดความจริง
ครับ
ท่ามกลางความจริง
ครับ
แล้วอยู่จะพบความจริงว่าที่ รายการคุณดอนพูดที่ผมมาพูดกับคุณดอนที่คุณดอน ได้กล่าวนำ แล้วเรา มัน เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ผมว่าทหารไม่มีความจริงทุกวันนี้ เพราะไม่มีรายการโทรทัศน์ที่ชื่อความจริงวันนี้
เพราะ <laughs>
ทหารจึงไม่มีความจริง
ใช่เพราะว่า เขาไปอยู่อีกวิกหนึ่งแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
ครับ
ผมจึง ต้อง ชมเชยคุณดอนเพราะว่ากองทัพบกอาจจะให้ถ้วยนะเนี่ย
ครับ
ที่คุณจัดรายการเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าให้ถ้วยหรือให้รองเท้าบูทกันแน่เนี่ยนะดูท่าทาง
ก็เตรียมอาจจะ เป็นเรื่องที่ดีคุณดอน
นะครับ
เราทำแต่เรื่องดีๆ
ครับ
เราทำแต่เรื่องดีสิ่งที่เรามาพูด เหมือนกับเราเอาสิ่งที่ดีงามมาให้
แต่ถ้าเรารับสปอนเซอร์มาจากกองทัพหรือคนที่เป็นปฏิบัติกับกองทัพเนี่ยเราพูดอย่างนี้ไม่ได้อีกนะครับพลเอกกิติ
คุณจะรับหรือไม่แค่นั้นเอง เพราะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่าถูกจ้างมาให้เชียร์บ้างให้ทำลายบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คิดอย่างนั้นก็โอเคโดยสรุปก็คือในการนี้ผมอยากจะสรุปย้ำอีกทีว่า ให้ ศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเป็นหลักของกองทัพ นายทหาร ท่านจบเรียนนายร้อยท่านก็ได้รับ เป็นว่าที่ร้อยตรีแล้วก็รับราชการจนเป็นพลเอกสูงสุดในกองทัพบกสมัยก่อนเป็นจอมพลนะ คุณต้องทำนึกถึงสถาบันโรงเรียน
ครับ
เป็นหลักในการนี้โรงเรียนนายร้อยก็ สมเด็จพระเทพ ราชสุดาท่านไปเป็นอาจารย์ แล้วก็มีเว็บไซต์อันหนึ่ง
ต้องดูเว็บไซต์ Our Teacher
Our Teacher ซึ่งเราเคยพูดเพราะนั้นนายทหารทั้งหลายนายทหารหนุ่มนายทหารแก่ทั้งหลาย
ครูของเรา
ควรจะเข้าไปดูว่า เว็บไซต์อันนี้เขาพูดเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรายงานตัวได้ผมยังไปรายงานตัวเลยเข้าไปเจาะเข้าไปรายงานตัวเรียบร้อยมีรูปมีอะไรเรียบร้อย เราจะได้ไปพูดถึง เรื่องเตือนสติในสิ่งที่ ทหารต้องปฏิบัติ คำถามว่าทำไมเราจึงมาพูด อย่างยาวเกือบเป็นอาทิตย์ หลายวันในเรื่อง คำปฏิญาณนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทหารต้องยึดถือเพราะนั้นสิ่งที่คุณดอนหรือเราจัดรายการนี้ ทหารจะต้องระลึกและถ้าคิดได้ก็ เอาไป ทบทวนปฏิบัติผมว่ากองทัพมันก็จะสูงขึ้น
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ทหารทั้งหลาย ทั้งจปรและก็ไม่ใช่จปรเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เปิดกว้างเราจะปิดท้ายไว้ด้วยว่า อย่าลืมเจตนารมณ์ของสถาบัน ซึ่งมีพระอาจารย์ของท่านทหารต่างๆทั้งหลายนายทหารรุ่นใหม่ตอนนี้ก็เป็นชั้นนายพันบางคนก็เริ่ม